ไหน และจุดที่สำคัญที่สุด เวลาคุณเอาโทเค็นมาใช้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วว่า โทเค็นมันจะไหลไปสู่ร้านใหญ่เพราะสายป่านเขายาวเขารอได้6 เดือนร้านที่คุณต้องการจะช่วยเขาไม่รอหรอกเขาต้องการหมุนรายวันที่สำคัญที่สุด เวลาใช้จ่ายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเกิดถ้ารัฐบาลมีอุบัติเหตุขึ้นมา กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา มีอุบัติเหตุยุบสภาขึ้นมาใครจะมาแปะใครจะเอาเงินมาจ่ายค่าโทเค็นให้ ใครจะมารับผิดชอบ ร้านย่อยตามหมู่บ้านเขาต้องหมุนเงินทุกวัน เขาจะไปเก็บเงิน6 เดือนได้อย่างไร เพราะเขาต้องหมุนเงินทุกวัน การที่ร้านย่อยตามหมู่บ้านต้องหมุนเงินทุกวันน่ะมันจึงทำให้เขาไม่ได้ประโยชน์เลย งั้นโทเค็นเหล่านี้ เงินดิจิตอลของคุณมันจะไหลไปกองที่บริษัทห้างร้านใหญ่ๆบริษัทนายทุนที่สามารถหมุนเงินได้หลายๆเดือนสุดท้ายคนรวยได้ใช่ไหม
ใช่
และที่สำคัญที่สุดในเมื่อประชาชนมีความรู้สึกว่าการใช้โทเค็นมันใช้ยาก มันไม่เหมือนใช้เป็นเงินสดประชาชนต้องการเงินสด มันก็จะเกิดการฟอกเงินเงินสีเทาครั้งใหญ่ จะลงไปในหมู่บ้านต่างๆ ผ่านร้านค้าต่างๆตามตำบลตามหมู่บ้านตามพื้นที่ต่างๆว่า เอาเงินสีเทาเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยมารับซื้อโทเค็น อาจจะราคา 7,000 8,000 6,000 เผลอๆ 5,000 ชาวบ้านประชาชนก็ต้องการเงินสดก็เอา เงินสีเทาก็จะไปกลายเป็นเงินที่ถูกต้องเพราะเขารอได้6 เดือน และเขาจะมีเงินที่ถูกต้องกลับมา งั้นเบ็ดเสร็จผมย้ำพี่น้องนะครับว่าโครงการนี้อ้างว่าช่วยคนจนไม่จริง โครงการนี้เบ็ดเสร็จแล้วคนรวยก็ได้โครงการเงินทุกอย่างหมุนไปหาคนรวยหมดโครงการนี้คือโครงการช่วยคนรวยแต่เอาคนจนมาบังหน้า ผมจึงอยากจะย้ำกับพี่น้องนะครับว่าเราต้องตาม พฤติกรรมเหล่านี้ให้ทัน ขนาดพูดแค่นี้ วันนี้ถามว่าแล้วคุณจะเอาเงินมาจากไหน ยังตอบไม่ได้ คุณจะเอาเงินมาจากไหนตอบได้ไหม สุดท้ายคุณก็ต้องไปกู้ มันหนีไม่พ้นหรอก แต่ผมเตือนคุณ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ